สวัสดีค่ะ เรามาร้านอาหารเพื่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เรามาร้านอาหารเพื่อน ร้านนู้นก็กำลัง <coughs> ร้านเพื่อนนะคะ ร้านช้างค่ะ อุ่นนะ ไม่หนาวมาก
แล้วพอทีนี้พี่
แล้วลูกเขาก็ไม่อยู่สักคนเลย
พี่เลื่อนตั๋วที่จะกลับแล้ว คือเลื่อนตั๋วที่จะกลับแล้วไม่อยู่แล้ว พี่จึงเลื่อน
อันนี้เรามา
แล้วพี่นั่ง พี่กำลังจะขึ้นเครื่อง
เรามาคนสุดท้ายแล้ว
แต่ว่าได้กลับมาถึงงานศพ
รอกินเบียร์ฟรีค่ะ ดูสิคะ
แต่ของพ่อคือ
ร้านอาหารเขา
ไม่กลัวมาก
เลิศมาก
แต่ว่ายังไงก็
น้องแดนเป็นเจ้าของร้านค่ะ
เป็นอัลไซเมอร์
อัลไซเมอร์
แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นห่วงเด็กผู้หญิงที่อยู่ไกลๆนู้น
สองห้องนั้นคือห้องน้ำนะคะ
จำไม่ได้หมดเลย จำไม่ได้ จำแม่ จำพี่สาว จำน้องชาย จำใครไม่ได้เลย จำพี่พีทได้คนเดียว แต่ไม่รู้ใคร
โฆษณาก่อน
กลัวเด็กผู้หญิงที่อยู่ไกลๆนู้น แต่ไม่รู้ว่าใคร เป็นห่วงคนเนี้ย แต่ไม่รู้ใคร
<laughs>
อะไรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะพาเชิญดูห้องครัวนะคะ ร้านอาหารของเรา จ๊ะเอ๋แม่ครัว สวัสดีค่ะ คนไทยนำกันนะจ้า มา เชิญชวนมาร้านช้างนะคะ สะอาดสะอ้านน่ากินค่ะ เนาะแม่เนาะ เฮ็ดหยังคะ
อันนี้จะทำยำ
อ๋อ ทำยำ
ทะเลรวมมิตร
แซ่บอีหลีเด้อ ร้านเล็กๆ แต่น่ารัก